สวัสดีค่ะสำหรับผู้กู้ยืมเงินกองทุน กู้ยืมเพื่อการศึกษานะคะหรือว่ากยศ ก็เป็นที่ทราบกัน โดยทั่วกันแล้วนะคะว่ากยศเนี่ย เริ่มหักเงินผู้กู้ยืมผ่านบัญชีเงินเดือน ของบริษัทหรือว่าหน่วยงานราชการที่ผู้กู้ ทำงานอยู่นะคะ มีหลายคนสงสัยแล้วก็สอบถามเข้ามาหลายๆเรื่อง อันนี้พี่จะมาตอบให้เป็นหัวข้อเลยนะคะ ก็หัวข้อแรกก็คือกยศกำหนดเงินเดือนขั้นต่ำเท่าไหร่จึงจะสามารถหักได้ ตามกฎหมายไม่ได้ระบุเงินเดือนขั้นต่ำนะคะแต่ระบุให้นายจ้างมีหน้าที่หัก เงินตามจำนวนที่กองทุนแจ้ง กรณีที่ลูกหนี้รายใดสามารถหักได้ตามที่กองทุนแจ้งให้นายจ้างเป็นผู้หักเงินนำส่งกรมสรรพากรนะคะ ส่วนลูกหนี้รายใดที่ไม่สามารถหักเงินเดือน เพื่อนำส่งกรมสรรพากรได้ให้นายจ้างดำเนินการแจ้งข้อมูลลูกหนี้ดังกล่าวกลับมายังกองทุนเพื่อให้กองทุนพิจารณาเป็นรายๆไปนะคะซึ่งอันนี้ก็หมายความว่าผู้กู้ที่ลาออกไปแล้ว เอ่อซึ่งไม่สามารถจะนำส่งได้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวจะมีคำอธิบายสำหรับผู้กู้ที่ลาออกจากงานไปแล้วและต้องส่งอย่างไรนะคะตอนท้ายคลิป แล้วก็กยศมีการคำนวณจำนวนเงินที่ต้องหักอย่างไรนะคะ ก็ กรณีที่หนึ่งก็คือเงื่อนไขสำหรับคนที่ชำระหนี้เป็นรายเดือนนะคะจากเมื่อก่อนที่ต้องชำระเองเนี่ย จำนวนเงินที่ถูกหักในแต่ละเดือนเป็นจำนวนเงินที่ระบุในสัญญา ที่ผู้กู้ยืมได้ตกลงไว้นะคะตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็ตอนที่เราส่งรายเดือนเองก็จะเป็น จำนวนเงินเท่านั้นนะคะ ก็กรณีที่สองก็คือเงื่อนไข สำหรับลูกหนี้เนี่ยที่เป็นหนี้ที่ชำระหนี้เป็นรายปีนะคะ จำนวนเงินที่จะต้องหักนำส่งชำระหนี้ในแต่ละเดือนคำนวณจากยอดหนี้ ตามตารางผ่อนชำระหนี้รายปีของผู้กู้ยืมตามสัญญาสิบห้าปี โดยนำมาหารสิบสองนะคะจ่ายรายเดือน ก่อนวันครบกำหนดวันที่ห้ากรกฎาคมของปีถัดไปนะนะคะเราเอามาหารสิบสอง แล้วก็ต่อไปก็จะต้องมาจ่าย ผ่านหักบัญชีเงินเดือนนะคะ ซึ่งการหักเงินเดือนเนี่ยจะเห็นได้ว่าหลายๆคนหักไม่เหมือนกันนะคะ ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากหนึ่งยอดหนี้แต่ละคนไม่เท่ากันอันนี้พอเข้าใจได้เนาะ ส่วนอันที่สองก็คือสถานะของผู้กู้แตกต่างกันนะคะเช่น ผู้กู้สถานะปกติ คือถ้าตกลงจ่ายรายเดือนเดือนละเท่าไหร่เนี่ยกองทุนจะแจ้งยอด ให้กับทางบริษัท หักตามที่ผู้กู้ได้ตกลง กันไว้ในสัญญานะคะ อันนี้ก็คือผู้กู้ที่มีสถานะปกตินะคะ คือไม่เคยขาดส่ง ส่วนผู้กู้ที่ เคย ส่งเป็นรายปีนะคะ กองทุนจะนำยอดในปีนั้นๆมาหารด้วย สิบสอง นะคะ แล้วก็ ให้จ่ายเป็นรายเดือนไปนะคะ โดย เจ้าหน้าที่บริษัทนะคะ จะเป็นการเงินหรือฝ่ายบุคคลเนี่ย ก็จะเป็นคน หักแล้วก็นำส่งให้ทางกรมสรรพากรนะคะ แล้วก็ผู้กู้ที่เคยไกล่เกลี่ยนะคะ ที่ทำสัญญาจ่ายเดือนละเท่าไหร่นะคะ กองทุนจะส่งยอดที่ผู้กู้ได้ทำข้อตกลงตอนไกล่เกลี่ยไว้นะคะ หรือศาลสั่งให้จ่ายเดือนละเท่าไหร่ก็จะตามนั้นเลยนะคะ ตามคำสั่งศาล ส่วนผู้กู้ ที่เคยขึ้นศาลแล้วจ่ายไม่ครบนะคะ ทางกองทุนเนี่ยจะหักเดือนละ ห้าพัน นะคะ ก็คือหลายๆคนก็จะโดนกันเนี่ยนะคะ ก็คือเดือนละ ห้าพัน บาท หากผู้กู้ชำระยอดนี้ไม่ไหวนะคะ สามารถทำเรื่อง ขอลดจำนวนการส่งได้นะคะ แต่จะต้อง เอ่อนำส่งส่วนต่างที่ได้ลดไปเนี่ยมาจ่ายให้ครบนะคะ ตามจำนวนตอนสิ้นปีปฏิทินของกยศ. คือไม่เกินวันที่ ห้า กรกฎาคมของปีนะคะ โดยผู้กู้เนี่ย จะต้องไปจ่ายให้ครบตามจำนวนนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นว่าเราผิดนัดชำระ แล้วก็ จะมีเบี้ยปรับเกิดขึ้นมานะคะ และผู้กู้ที่ไม่มีการจ่ายหรือไม่มีการติดต่อกยศ.เลย สามถึงสี่ ปีนะคะ หรือว่าใกล้หมดอายุความเนี่ย เมื่อกยศ.ยื่นเรื่องให้กับกรมบังคับคดีแล้วนะคะ จะเข้าสู่กระบวนการสืบทรัพย์แล้วก็ยึดทรัพย์ต่อไปนะคะ ส่วนเราจะมาพูดถึงกรณีของคนที่ลาออกแล้วนะคะ ส่วนที่ถามเข้ามาเนี่ยว่าแล้วถ้าตอนนี้ลาออกจากงานแล้วจะจ่ายเงินยังไงนะคะ ผู้กู้สามารถไปจ่ายได้ที่เคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทย หรือจะโหลดแอปกยศ Connect นะคะ หรือแอปที่ทางกยศ.เขาสามารถให้จ่ายผ่านแอปได้นะคะ กรณีเคยจ่ายเป็นรายเดือน ก็จ่ายยอดที่ตกลงไว้ในสัญญานะคะ ภายในวันที่ ห้า ของเดือนนะคะ หรือจะแบ่งจ่ายทุกวันนะ บางคนก็จะจ่ายวันละ ห้าสิบ บาท หกสิบ บาทนะคะ จ่ายวันละเท่าไหร่ก็ได้ แต่จะต้องครบจำ ตามจำนวนนะคะ ที่ตกลงว่าจะจ่ายต่อเดือนนะคะ ส่วนใครที่เคยจ่ายเป็นรายปีเนี่ย สามารถจ่ายได้ที่เคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยได้เช่นกันนะคะ หรือจะโหลดแอปกยศ Connect หรือแอปต่างๆที่รองรับ การจ่ายเงินของกยศ.ได้เช่นกันนะคะ และสำหรับคนที่จ่ายเป็นรายปีที่ถามเข้ามาว่าสามารถทยอยจ่ายทุกเดือนได้ไหม สามารถจ่ายได้นะคะ ทยอยจ่ายทุกเดือนได้เลยค่ะ จ่ายมากบ้างน้อยบ้างในแต่ละเดือนเนี่ย ก็คือเดือนไหนมีมากก็จ่ายมาก เดือนไหนมีน้อยก็จ่ายน้อย แต่จะต้องจ่ายให้ครบตามยอดที่ทำข้อตกลงจ่ายเป็นรายปี ภายในวันที่ห้า กรกฎาคมของปีถัดไปนะคะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ กรณีที่ผู้กู้ แจ้งหักบัญชีอัตโนมัติผ่านธนาคารกรุงไทยไว้เนี่ยนะคะ ซึ่งจะตัดยอดภายในวันที่ห้ากรกฎาคมของทุกปีเนี่ย ผู้กู้อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปยกเลิกการตัดชำระอัตโนมัติได้ที่ธนาคารกรุงไทย เพื่อไม่ให้มีการตัดยอดหนี้ซ้ำซ้อนนะคะ กับการหักเงินเดือนผ่านบัญชีของบริษัท อันนี้อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปจัดการ เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนก็จะถึงห้ากรกฎาคมนะคะ ลืมนี่คือพอหักแล้วมันซ้ำเข้าไปเลยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับการหักเงินกู้ยืมผ่านบัญชีเงินเดือนนะคะ ซึ่งต่อไปผู้กู้ทุกคนที่ทำงานบริษัทหรือว่าหน่วยงานราชการ จะต้องถูกหักเงินเดือนตามข้อกำหนดของกยศ.ในคลิปนี้หากใครฟังแล้วยังไม่เข้าใจส่วนไหน สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ แล้วเดี๋ยวพี่จะเข้ามาตอบให้ หรือว่าใครอยากจะรู้เรื่องกยศ.เกี่ยวกับเรื่องใดนะคะ ให้แจ้งเข้ามา ที่ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วพี่จะไปหาข้อมูลเอามาเล่าให้ฟังนะคะ ส่วนใครที่ฟังแล้วชอบนะคะ คิดว่าได้ ไอเดียในการที่จะไปปรับปรุงใช้นะคะ ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะคะ แล้วก็กดติดตามพี่ไว้ ก็ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์กับเพื่อนก็ ให้แชร์นะคะ หรือว่า แนะนำให้เข้ามาดูนะคะ เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ทำคลิปเยอะนะคะ ทำเฉพาะที่มันเป็นเรื่อง เฉพาะเฉพาะเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ทำทั่วไป ยังไงก็อย่าลืม ติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ